ไปต่อตรงนี้แล้วมาใส่ทางตัวของโทนี่ไปแต่ว่าด้านหน้าครับดูฮะยอนยังคงยิงแล้วขี่ม้าไล่ยันบ่อไล่ยันบ่อมันเกินไปไหมมันเกินไปไหมดูดูด้านหลังแล้วยังไม่หยุดแล้วหันไปตีปั๊มเฉยแล้วหมูหวานตายทันทีครับแล้วด้านนอกยังไงต่อเหลือแต่มาร์กี้แล้วด้านหน้าตรงนี้มูลาดบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วรถทูเกมเซเว่นเกมเจ็ดมีจริงอิสเรียลก็ไปกันต่อครับคุณผู้ชม
โอ้ comeback is real จริง ๆ ครับ เค เอฟ ซี Talon ไปถึงเกมตัดสินจนได้
โอ้
อะ
โหฮะมีเจ็ดเกมในค่ำคืนนี้กับ Grand Final ในฤดูกาลนี้ฮะ
ห้าวินาทีครับ แล้วก็สเลเยอร์กำลังจะมาด้วยครับ โอ้อัมพีดันข้างบนครับ และเต่าเอ็กครับ ไปดันใส่ตัวของโทนี่ครับ และตรงนี้ครับหมูพีกำลังจะตายครับ
หมูพีหมูพี
และตามต่อด้วยมาร์กี้ครับ พร้อมกับเต่าเอ็กที่ปาดไป
โทนี่ตาย
และมาตรงนี้ครับ
เฮ้ย
เหลือเพียงแค่สองคนในการกันบ้านของ เค เอฟซี Talon
ดีฟอกเกิดดีฟอกเกิด
ข้างบนครับ ตอนนี้ตีป้อมและสิ่งก่อสร้างมาพร้อมกับ wave ใหญ่ๆครับดีฟ็อกยิงไปครับ
ดีฟอกมาแล้ว
ulti ก็จริงเอเลสพยายามจะรับเข้าไปอยู่กลางวงอย่างเต็มที่ครับ
อุ้ยเต่าเอ็กเต่าเอ็ก
และตรงนี้ครับหายไปอีกหนึ่งคน เหลือเพียงแค่ไอฟอสโปและแน่นอนแล้วแชมป์
โอ้
RoV Pro League สองพันยี่สิบสอง Summer ได้กับทีมเบคอนไท
เบคอนไทม์
ม์ ว้าว
โอ้โหปลดล็อกสำเร็จครับสำหรับ Bacon Time ครับในการเป็นแชมเปี้ยนของ RoV Pro League สองพันยี่สิบสอง Summer ในเกมที่ เจ็ด ครับ
ถ้า ว่าเรียกกันก็คือป้องกันแชมป์ Summer ของตัวเองได้
อ่าแต่แชมเปี้ยนมีได้เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
ครับ นี่นะครับมาแล้วถ้วยรางวัล ป้องกันแชมป์สำเร็จครับในซีซั่นใหม่ครับรับเงินไปหกล้านเบคอนไทม์
โอ้โหฮะ